สิคือบ่น้อพี่น้องผม ยังจะนาเตนอปีใหม่ จะพอได้ออกงานกันไหมนี่ <laughs> ทำไมมันอืดฝืดเหลือเกินครับผม ไม่มีเจ้าภาพติดต่อเข้ามาเลยเนาะพี่น้องนะทำไมช่วง จะถึงปีใหม่ วันนี้ก็วันที่ห้าแล้วนะครับผมเดือนธันวา ยังไม่มีบุ๊กงานขึ้นกับเขาเลยนะครับผม ทั้งชุดผีเสื้อ ทั้งชุด ต้นมะพร้าวตู้ยืนนะครับ เห็นว่าเจ้าภาพจะโทรมา confirm วันนี้ช่วงวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด คือสิเงียบไปเนาะ โอ้เนาะก็ได้ยับแหละเตเนาะชะนำนี่รัวสียากโอ้ยยาก ทำไมหากินยากลำบากเหลือเกินเนาะพี่น้องอาชีพเครื่องเสียงนี่ ไม่ว่าจะเป็นผับบาร์รถแห่หนังกลางแปลงเวทีนะครับ ยังขยับเขยื้อนกันไม่ได้เลยนะครับผม หนังกลางแปลงก็เจ้าภาพเยอะครับ แต่ว่า ก็ต้องขึ้นอยู่กับ เจ้าของสถานที่เนาะนะครับข้าราชการต่างๆนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่ประกอบธุรกิจผับบาร์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ยังไม่มีสิทธิ์ขยับไปไหนกับเขาเลยนะฮะ เห็นบอกว่าเปิดประเทศผ่อนปรนกันแล้วนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมแหละครับ ขออนุญาตไม่ผ่าน ผู้ปกครองแต่ละพื้นที่นะเจ้าหน้าที่ เขาไม่อนุญาตก็เหมือนเดิมแหละครับผม เธอยังจะน้าเนาะ <laughs> เออนะครับ ออกงานไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนเนาะพี่น้องไม่ต้องมาอนุมัติอะไรมากมาย งานบุญงานบวชนี่ ก่อนๆนู้นนี่ไม่มีนะครับที่จะต้องไปขออนุญาตนะครับ ก็ถือว่ามันเป็น งานของทุกบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานบวชปีนี้ลูกเธอบวชปีหน้าลูกฉันบวชนะครับ ก็มีความเข้าใจเข้าอกเข้าใจกัน นะพอเปลี่ยนมายุคสมัยนี้ ข้างบ้านไม่ถูกกันแจ้งตำรวจก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ ก็ต้องป้องกันตัวเองจัดงานจัดอะไรขนาดเป็นงานบุญงานบวชทุกวันนี้ก็ต้องไปขอหนังสือเลยนะฮะ ความเห็นอกเห็นใจของคนเราสมัยนี้มันไม่ค่อยที่จะรักกันเหมือนสมัยปู่ย่าตายายสมัยก่อนนะครับ งานบุญงานบวชนี่สมัยก่อนเดินบอกงานเฉยๆนะ ไม่ต้องถึงกับต้องไปขออนุญาตเสียงจากองค์การบริหารส่วนตำบลแต่ละพื้นที่นะครับ แต่ทุกวันนี้เนาะคนเรานี่ คิดรู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆเลยนะครับบางทีบ้านใกล้เรือนเคียง นะฮะลองแค่เครื่องเสียงก็ยังจะแจ้งตำรวจมาจับ นะเออนะครับผมแต่บางทีคนลองก็ลองเกินไปหรือเปล่าใช่ไหม <laughs> เออนะมึงก็ลองเกินนะลองซอบไงปรึกก็ลองละเงยก็ลองแบบนั้นก็เป็นแต่แจ้งจับอยู่นะครับผม แต่ถ้ามีงานบุญงานบวชนี่ จริงๆนี่ผมว่าไม่ควรนะ นะครับผม ก็แค่อาจจะมาตักเตือนกันก็พอเนาะพี่น้องเนาะก็งานเนาะมันก็ต้อง เปิดเพลงเปิดพิธีการอะไรต่างๆมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แต่พอยุคสมัยผ่านไป รุ่นปู่ย่าตายายสลับเงือบหมดเฮ้ยเนวแต่รุ่นโกนรุ่นเจ้าโง่ โดยเฉพาะถ้าเป็นหมู่บ้านไหนที่ มีคนอื่นนะครับที่เขามาอาศัย ไม่ใช่คนบ้านเดียวกันนี่ เปิดประเฮประเฮมานแต่เน้อนะจัดงานบุญงานบวชแบบพละการไม่ได้นะ <laughs> อาจจะมีเจ้าหน้าที่มาเยือนถึงบ้านก็ได้ถ้าไม่มีหนังสงหนังสือนะครับผม เอออย่างจะน่าเนาะปีใหม่นี่นางพ่อบ้านแจงกาคลาร้อยบองปูนขมาดเว้ยนะนางพ่อบ้านลิดอ่ะ เงียบมากเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตอนนี้ออกก็ บางพื้นที่นี่ออกได้ครับผมห้ามแจ้งห้ามแจ้งพิกัดอะไรอย่างนั้นนะฮะ <laughs> หนังกลางแปลงช่วงนี้นี่ฉายได้แต่ไม่ขอบอกสถานที่เออนะครับ บางหน่วยก็โดนเจ้าพ่อเจ้าภาพจ้างไป วันนี้เป็นงานปิดเฉพาะคนในเฉพาะคนในงานคนอื่นห้ามเข้าโอ้นะ ทำไมมันเปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะแยะขนาดนี้เนาะพี่น้องตั้งแต่มีโควิดนี่การดำเนินชีวิตยุ่งยากไปหมดนะครับ เห็นได้ข่าวว่าโควิดไปผสมพันธุ์กับโรคเอดส์นะฮะ <laughs> เออ โควิดเกิดจังไรมันเต้นะเอาไอ้นี่อีเมีย ด้นดาวสกาวเดือน ถ้าตัวผสมพันธุ์นังโรคเอดส์ถ้า เป็นสูตรใหม่มาอีกแล้วเขาเรียกอะไรโอไมครอนบ่อืมนะ เฉพาะแต่เดลต้าเดลอยู่ในประเทศเราตอนนี้ก็ จะเอาจะไม่อยู่แล้วนะครับผมเออนะฮะ กำลังจะมีข่าวดีเรื่องเดลต้าอุตส่าห์เปิดเมืองเปิดประเทศอย่างดี ตอนนี้โควิดอาจารย์ไรสเบกตกผสมพันธุ์นางโรคเอดส์ นางโจลโมตีดเหย เออนะฮะภาวนาแล้วกันอย่าให้เข้าประเทศเลยครับผม นะฮะพึ่งแต่เปิดพึ่งแต่เริ่มได้อนุญาตนิดๆหน่อยๆเองยังไม่ถึงไหนเลยนะครับ แบบนี้นี่จะได้พอเห็นปีใหม่ไหมครับพี่น้องนะฮะสงกรานต์ <laughs> นะฮะ โอ้นะฮะอย่างยับเลยนะครับผม นี่ถ้าว่าปีไหนจัดสงกรานต์ได้สงสัยจะเล่นทั้งวันทั้งคืนลิงอ้อยกุมโนไหมนะ ได้กี่จอดโมยูนะสปีกมันเจงกานะมาน้อง <laughs> นะครับ ออกงานก็ระมัดระวังกันด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสอบถามเจ้างาน โอ้ ขย้อนละจะนับเหรอ อย่าลืมสอบถามเจ้าภาพกันด้วยนะฮะในเรื่องของใบอนุญาตการใช้เสียง นะครับงานบุญงานบวชทุกวันนี้จะต้องมีแล้วเด้อ นะครับคนเราสมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจว่าอย่างนั้นแหละนะฮะเห็นยิ้มยิ้มใส่กันนะฮะถึงเวลาแจ้งตำรวจมาจับเราก็ได้ <laughs> ใครจะไปรู้ นะครับเพราะฉะนั้นออกงานก็ให้ทางด้านเจ้าภาพ อ่า save ตัวเองด้วยละกันนะครับวันนี้ก็ นะฮะ เอาตู้ต้นมะพร้าวมาให้พี่น้องได้ชมสงสัยไม่มีวาสนาได้ออกหรอกมั้งปีใหม่นี่สงัดจรีบอย่างจะได้มาลิดเต้มือเตา นะฮะสงสัยจะไม่มีกำลังใจทำใบที่สามใบที่สี่แล้วแหละนะครับผม <laughs> โอ้นะครับผม หากินก็ยากลำบากพอแรงแล้วนะครับผมงานเครื่องเสียงช่วงนี้เจ้าภาพขาดตลาด เจ้าภาพนี่สงัดจริบเลยช่วงนี้ นะครับผมเจ้าภาพก็รอสถานการณ์ นะสถานการณ์กับผีเข้าผีออก นะจัดงานได้แต่ต้องควบคุมนะเบื้องบนอนุมัติพอไปขอเจ้าหน้าที่เขตหมู่บ้านไม่อนุมัติ เออนะฮะ อย่างยับเลยอาชีพบองปูนขมาด เด้งนังพอบานลิดเลยแต่เนาะ <laughs> นะครับเป็นแต่พอได้เลียบ่ฮือพี่น้องเฮา บางท่านบอกผมไม่รอครับผมผมขายกินหมดแล้วเนี่ยนะอย่าว่าอย่างนั้นเรียกว่าหมุนหมุนก่อน <laughs> เอามาเอามาใช้จ่ายในบ้านก่อนนะเออนะครับหลายท่านบอกหมุนจนไม่มีอะไรจะเหลือแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่ปลั๊กไฟอันเดียว power ใจค่างวดรถไปหมดแล้ว บางท่านบอกว่าเอาไปฝากในห้องแอร์เรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> นะครับเออสู้ๆเต้าบัดเออมันจะเตือนยอมใจกี นะฮะ วันนี้ก็นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยนะฮะพอจีได้เห็นบอกปีใหม่กับเขานี่พอจีพ่อมีบุ๊กงานกับเขาสักหนึ่งสองงานกับเขาบ่นี้ โอ้นะก็ได้วิยากครั้งเล็กชนำนี่ น้องพี่น้องเออนะปกติเนี่ยวื้อนะพากันโพสต์บุ๊กงานนี่กระจุยกระจายแล้ว อันนี้สงัดเรียบเลยนะครับ <laughs> โพสต์บุ๊กงานไม่ว่านะโควิดถ้าว่า ดวงซวยหน่อยเข้ามาอีกรอบหนึ่งนี่ชิบหายโนแม่นเตนะเดือดร้อนมดเลยบัด ยางยับเลยบัดโอ้เสดยเจ อ่ะวันนี้ก็มาบ่นให้ฟังแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวมีบุ๊กงานยังไงก็จะโพสให้ฟังนั่นแหละ <laughs> ไปก่อนแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อโชคดีมีตังใช้สวัสดีครับ